สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ อืม สวัสดีกันอีกครั้งสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เว้าถึงอารมณ์ความรู้สึกที่ผมมีนะครับ ต่ออีหล่าอุ๋งอิ๋งอ่า แล้วก็ผมเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่รับชมรับฟังอยู่ณตอนตอนนี้ อืม ที่รับชมรับฟังอยู่คลิปนี้ช่องนี้เนี่ย ก็น่าจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่คิดเห็นตรงกัน อืม มาตุ่มมาโฮมกันพี่น้องเอ้ยนะครับ ความคิดเห็นความรู้สึกดีๆเนาะ เออ ถามว่าความรู้สึกดีๆหยัง อืม เมื่อวานนะครับ ก็บ่แม่นเมื่อวานดอก เมื่อคืน เออ เมื่อคืน เมื่อคืน เดี๋ยวผมสิเปิดเบิ่งคลิปก่อน อืม เพราะว่าผม ผมบ่แนบ ผมว่าจะบ่แนบเด้ เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนนะครับพี่น้อง อ่า อืม น่าสิเป็น คือผมก็ไล่เบิ่ง อ่า ช่องนี้ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งนะครับ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official อ่ะ พี่น้องก็รู้จักดีนะครับ ให้พี่น้องลองเข้าไปเบิ่ง และพี่น้องสิคิดเห็นคือผมบ่ ผมก็เข้าไปคอมเมนต์คือกันนะครับ ผมก็ไปคอมเมนต์ว่าทำไมผมยิ้มตามตอนช่างมาถ่ายรูปด้วย อืม เห็นได้ชัดเจนว่าอีหล่าเนี่ยคือกำลังใจในการเฮ็ดงานให้ทุกอาชีพ คือมันไม่ได้หมายความว่าแบบนี้นะทุกคนนะครับ มันบ่ได้หมายความว่า อ่า เฮาเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋ง ให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างเดียวเด้ พี่น้องคิดกลับกัน คิดกลับ คิดย้อนมาเบิ่ง น้องอุ๋งอิ๋งเป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี เด้ คิดจั่งหนึ่งบ่เอา บางคนเฮ็ดการเฮ็ดงานนะ เมื่อคืนนี้เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งโฆษณาให้เพิ่นให้มันจบก่อน <laughs> เออ จั่งอันนี้นะฮะ <coughs> เมื่อคืนนี้กะมีช่าง ผมก็บ่รู้ว่าสาขาหยังดอก แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดงานยามคืน ก็น่าจะเกี่ยวกับสายวิศวะแหละของ อ่า เห็นหมวก เห็นหมวกก็คืออิตาเลียนนะครับ ที่เพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับส่วนใหญ่ก็สิเป็นรับเหมาก่อสร้างบริษัทนี่พี่น้องก็สิรู้เนาะ ทางกรุงเทพเพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับรถไฟฟ้าอยู่นะครับ มันจะเป็นรถไฟฟ้าคือแบบโครงการใหญ่ๆอ่ะนะ เพิ่นมาขอถ่ายรูปต้นคลิปเลย คลิปพ่อเอก เข้าไปเบิ่ง ผมมีความรู้สึกอย่างเดียวเลยว่า เฮ้ย เนี่ยผมเว้าผมขนลุก จักเป็นหยังเว้าอี คันเว้าเรื่องแนวนี้ขนลุกเลยไหม คือผมเบิ่งแวบแรกเลย ผมบ่ได้คิดไปไสเลย ผมคิดว่า เฮ้ย เพิ่นเฮ็ดงานเนี่ย ผู้ที่เพิ่นเฮ็ดงานสู้การสู้งาน แล้วก็ปฏิเสธบ่ได้เด้อพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นสิงห์รถบรรทุก อ่า บ่ว่าจะเป็นพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องต่างๆน่ะ ทั่วประเทศเลยตอนเนี้ย ทั่วโลกก็ว่าได้ ที่เพิ่นมีเน็ตเด้ มันปฏิเสธบ่ได้ดอก ถ้าไผเบิ่ง YouTube ได้น่ะ อ่า มันก็ทั่วโลกแหละ แต่ว่าคนสิเบิ่งบ่หรือบ่เบิ่งบ่แค่นั้นแหละ เพิ่นเฮ็ดงานยามคืนครับ เวรยาม เข้าเวร ตามป้อมตามยาม อืม พี่ๆ รปภ. ต่างๆ พ่อๆแม่ๆ ตลาดนัด แม่ค้า ตีสองตีสามตีหนึ่งตีสอง ไปซื้อผัก ซื้อผักซื้อหมี่มาซื้อหญ้ามา ซื้อผักซื้อหญ้ามาขาย อืม ตามเป็นประสาคำเว้า อืม ดึกๆดื่นๆ ก็เบิ่งคลิปน้องอุ๋งอิ๋ง เห็นบ่ ตอบสนองกันบ่กับบอสโจ เทื่อเลาสินอน เบิ่งได้ตลอดช่องที่ว่าลำเพลินที่มีลำเพลิน Official นะครับ ผู้ที่เพิ่นไปนำเนี่ย อ่า เพิ่นจะลงตลอดตีหนึ่งตีสอง เบิ่งได้ไล่เบิ่งเบิดหมู่เจ้าเบิ่งฮอดสอดแจ้งนะครับ คิดย้อนกลับมาครับ นี่แหละคือกำลังใจที่น้องอุ๋งอิ๋งส่งมาให้ เอฟ ซี ส่งมาให้พี่น้อง เบิ่งแล้วต้องยิ้มตาม บ่ฮู้จักแหละ เบิ่งแล้วเกิดรอยยิ้มนั่นคือความสุข นั่นคือกำลังใจที่เฮาได้ บางคนบ่ เพิ่นบ่ฮู้เด้ พี่น้องเบิ่งนี่พี่น้องยิ้ม พี่น้องบ่ฮู้เด้ว่า เฮ้ย นั่นน่ะคือกำลังใจเด้ กำลังใจที่ ที่ ที่ส่งกลับมาหาเฮา อ่า น้องอุ๋งอิ๋งบ่ได้บอกหรอกครับว่าเป็นกำลังใจให้พ่อพ่อแม่แม่ แต่ว่าหมู่เจ้าเบิ่งแล้วหมู่เจ้ายิ้ม ก็นั่นล่ะคือกำลังใจครับ นั่นล่ะคือกำลังใจเลย อ่า เบิ่งแล้วยิ้มตามนั่นล่ะคือกำลังใจ คันว่าผมเบิ่ง ผมเบิ่งผมยังขนลุกผมยังยิ้มเนาะ เออ เนี่ยเพิ่นสู้ เขาเจ้าเฮ็ดงานเบิ่งติล่ะมาเห็นแหม แม่นบ่ เอ้า ถ้าถ้าถ้าเพิ่นบ่เบิ่งในคลิปหรือว่าในไลฟ์สดต่างๆเนี่ยเพิ่นบ่รู้เดะว่านี่คือน้องอุ๋งอิ๋งทั้งๆที่เพิ่นเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่เมื่อคืนเนี่ยบ่ว่าได้หน้าที่ตำแหน่งวิศวะหรือว่าผู้ที่ขนปูนขนหยังก็ช่างเพิ่นยังมาขอถ่ายรูปแสดงว่านี่ก็ เอฟ ซี เบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งบัดเฮ็ดงานไปนำเอ้พักเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งอืมเป็นจั่งซี้เชื่อโลดเพราะว่าข้อยก็เป็นอ่าแล้วทีนี้ถิ้มท้ายถิ้มท้ายน้องอุ๋งอิ๋งส่งการบ้านเพราะว่าเพิ่นสิมักว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นสิมักบอกว่าส่งวันนี้มาส่งการบ้านนะเพิ่นสิมักว่าส่งการบ้านส่งการบ้านหยังอืมก็คือโพสต์ขอบคุณพ่อแม่ เอฟ ซี บางมื้อน้องบ่ได้โพสต์นะครับบางมื้อน้องสิบ่ได้โพสต์แต่ว่าเอางานฟึบฟับลืมหรือว่าปึ๊บปั๊บอ่ะพักผ่อนอ่าอีหล่าพักผ่อนเราก็ดีใจแล้วครับบ่มีหยังหลายสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี เราเพิ่นโพสต์ว่าเนี่ยเพิ่นโพสต์อ่าตีหนึ่ง <laughs> ตีหนึ่งห้าสิบเอ็ดนาทีน้องอิ๋งโพสต์ว่าหล่าขอขอบคุณรางวัลน้ำใจอ่าบ้านโฮมฮักน้องอุ๋งอิ๋งนะคะนี่เมื่อคืนบ้านโฮมฮักเพิ่นก็ได้เฮ็ดมาลัยนะครับเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นรอบเป็นรอบในโอกาสนั้นนี้นะครับเพิ่นก็สิเฮ็ดฟึบของหลายหลายๆบ้านฮักต่างๆนะครับผมแล้วก็ เอฟ ซี กำลังใจหน้าฮ้านอืมมาลัยหน้าเวทีมาลัยจากทีมงานลี่กินอืมพ่อเทพอ่าของด้านหน้าเวทีตุ๊กตาหน้าเวทีและรวมไปถึงรางวัลน้ำใจจากด้านหน้าเวทีและหลังเวทีขอบคุณที่ฮักแพงอีหล่าเสมอมาขอบคุณที่พยุงแขนอีหล่ามาจนถึงเดือนที่หกแล้วอืมจ้าที่หกแล้วเด้อจ้าอ่าขอบคุณจากใจเด้อจ้ามันพี่น้องเชื่อบ่หกเดือนแต่ความรู้สึก เอฟ ซี ที่มอบให้น้องอุ๋งอิ๋งมันคือคือคนรู้จักกันมาตั้งแต่น้อยๆเลยคือคนรู้จักกันมาตั้งแต่ดนน่ะเป็นสิบปียี่สิบปีอ่ะอืมก็คือญ้อนหยังรู้บ่เพราะว่าอีหล่านี่น้องอุ๋งอิ๋งบ่เคยมีพิษมีภัยกับเราแหมบ่เคยมีพิษมีภัยกับ เอฟ ซี อืมนี่ล่ะมันก็เลยเกิดที่ว่าเขาเอิ้นว่าเป็นความผูกพันของเขาเรียกว่าสัญชาตญาณของมนุษย์เนาะเออเป็นเรียกเอิ้นว่าจิตวิญญาณล่ะเนาะเขาเอิ้นนะครับมันเป็นสิ่งที่มองบ่เห็นนะครับเป็นสิ่งที่ที่พิสูจน์บ่ได้แต่ว่ามันเกิดความสุขอืมมันเกิดความสุขเขาก็มีความสุขอ่าเราก็มีความสุขเฮ็ดการเฮ็ดงานอ่ะเบิ่งเบิ่งคลิปน้องอุ๋งอิ๋งอ่าไปไสจั่งซั้นจั่งซี้ปฏิเสธบ่ได้ดอกไผสิว่าผมเวอร์ก็ช่างนะครับเพราะว่าก็ตลอดระยะเวลาหกเดือนอ่าตีเป็นเลขกลมๆนะครับผมก็บ่ได้เกิดความทุกข์เดะถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งคลิปน้องแม่นบ่เอ่อถ้ารู้สึกคือกันพิมพ์เข้ามาเป็นกำลังใจมาตุ้มมาโฮมกันโอเคนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิยกเรื่องนี้ล่ะสองเรื่องใหญ่ๆหนึ่งเรื่องแล้วก็ แถมประเด็นกับน้องอุ๋งอิ๋งอืมขอบคุณพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยเพิ่นจะโพสต์ประจำนะครับมาเป็นกำลังใจกันเดี๋ยวพบกันในคลิปใหม่มีเรื่องเว้าประมาณ สองสาม เรื่อง สี่ เรื่องผลหลักกันมีเพิ่มมา <laughs> นะครับพี่น้องโอเคครับขอให้พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้น้องอิงเป็นกำลังใจบอสโจและสาวน้อยเพชรบ้านแพงศิลปินสู่ผู้สู่คนฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องทีมงานของตาดำนั้นนะครับเด้อขอบคุณด้วยนะครับสวัสดีครับผม